ครับ อันนี้เปิดเบาๆ เนี่ย แม่นปะ ครับ เปิดไปรักษาระดับน้ำ รักษาระดับฝายน้ำล้นนะ ครับ สปริงเวย์ เอิ้นสปริงเวย์นะครับ เอาเหยื่อหยังกันนะ ขอเบิ่งชมปลานะครับเด้อ
ครับ
ขอชมปลาเนี่ย โอ้ มันได้ด้วยแต่ปลา เอิ้นปลากระทิงกันนะ บ้านเฮาเอิ้นปลาหลาดเตะ ปลาหลาดนะ
ครับ ปลากระทิง
เออ ปลากระทิง ปลากระทิง โอ้ ปลาหลดเลย บ่ถืก ปลาหลดบ่ถืกเจ้
บ่ครับ บ่ทันได้ถึงช่วงนั้น
เอาเจ้ ยังบ่ถึงเวลาเจ้ ปกติผมมาเที่ยวนี่ สิเห็นพี่น้องเฮามายกยอ แสดงมันยังบ่ถึงเวลา โอเค โอเค โอ้ มีฮอดลำโพงบลูทูธด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้ บ่ได้เปิดฟังเพลง เอาเหยื่อหยังครับ ไส้เดือนนะ
ไส้เดือน
นี่นะ เอ้ย นี่นะ ของจริงของแท้ อย่าไปขี้เดียดมันเนอะ
ครับ
เอ้ย คนเฮาอะ ขี้งัวยังกินไหม <laughs> น้ำภาษายังขี้ โอ้ย บางคน
ขี้มาใส่แล้วสิ
แม่น กินขี้ครับนั่นน่ะ แม่นว่าเจ้าว่า
ครับ
อยู่ในกระเพาะหัวนั่นนะ โอ้ ครับ เนี่ย เหยื่อธรรมชาติ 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 เออ เอาปลากระทิง ปลาอื่นบ่ได้ติครับเนี่ย บ่ได้ติ ปลาอื่นบ่ได้ติ เออ แปลกเว้ย มีแต่ปลากระทิง ปลาไส้เดือน เหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่มาโยนเบ็ด เขื่อนโนนเขวา อ๋อ นึกว่าไอ้เขื่อนโนนเขวาเปิดประตูน้ำระบายน้ำ ตอนนี้มาเบิ่ง เอ้า มันเปิดเบาๆ ตัวเนี่ยนะ แสดงว่าน้ำบ่หลายปานใด เปิดเพื่อรักษาระดับน้ำบ่ให้ล้นเขื่อนซื่อครับ สปริงเวย์ซื่อ แต่ว่าเปิดไปคลองซอยอยู่ คลองซอยซ้ายขวา ลงคันเดียวบ่นะ ก็บอกไปอีกสักคันเนี่ย
หลายคันอยู่ครับ ผมมาคันเดียว
นี่ โยนรถไปหยังสองคันสามคันเนี่ย เอ๊ะ มีแต่ปลาหลาดติ แสดงว่าปลาหลดยังบ่ฮอดยามมันเนาะ ออกช่วงออกพรรษานะมั้งปลาหลดอ่ะ
เพิ่นจะมายกยอมันปากบ่
นี่ผมมาถ่ายอยู่ปีนึงผมเห็น โอ้ สอนเพิ่นนั่นเนี่ย สอนเพิ่น สอนเพิ่นครับ เออ แต่มาตอนนี้บ่เห็นเนาะ แสดงว่ามันบ่แม่นยามมัน อ๋อ ครับ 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 บ่แม่นยามมัน อย่ามาลุ้นปลากับน้าเพิ่นยังน้อยพี่น้องนี่นะครับ วิถีชีวิตบ้านเฮา หาอยู่หากินบ้านเฮา ตอนนี้เขากำลังตั้งท้องตอนเนี้ยนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักกันแล้วนะครับ ส่วนมาก มันเป็นช่วงนี้บ่เสียหายเด้อมั้ง ข้าวหม่องนี้หลังเขื่อนเนี่ย แม่นบ่หรือบ่เนี่ย
ถ้าเขาระบายน้ำมันก็บ่เสียหาย
เนาะ ปกติมาเนี่ยเบิ่งไว้เด้อน่ะ ข้างหลังเขื่อนเนี่ย เออ เละเบิดเลย เออ ปีนี้พี่น้องขอให้อย่าท่วมเด้อ ให้อยู่ได้กินนะ ข้าวยังเป็นราคา แม่นบ่ ผู้ใดบ่มีข้าวกินซื้อข้าวนี่ โอ้ ปีนี้ฮ้องเนี่ย โลตอนนี้รายงานผ่านมาที่ร้านรับซื้อเมืองใหม่เนี่ย ข้าวเปลือกเหนียว กข 6 เนี่ย 14 บาทครับ ข้าวเหนียวนาปัง 12 บาท ข้าวแห้งเนี่ย แล้วก็ข้าวหอมมะลิ 14 บาท 50 ตังค์ครับ ผู้ใดซื้อข้าวกินก็ปีนี้ก็ยากแน่พี่น้องเอ้ย ปีนี้เอาข้าวขึ้นนะครับ เอา ผู้ใดมีข้าวรักษาดีครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศเนี่ยพี่น้อง เขื่อนโนนเขวานะครับ อ่างเก็บน้ำน้ำพรมเนี่ยพี่น้องนี่ครับ นี่โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ดูแลโดยสำนักชลประทานที่ 6 ครับพี่น้องนะครับ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 นะพี่น้อง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพรม เชิญท่านพี่น้อง เชิญท่านพี่น้องนะครับนี่นะครับ บรรยากาศเขื่อนโนนเขวาพี่น้องเนี่ยครับ เดี๋ยวมาลุ้นหน้าเพิ่น ข้างล่างก็มีพี่น้อง ข้างล่างพุ้นเนี่ยนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ